แล้วที่สำคัญตัวนี้ ทำเกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่น L รุ่น 2024 สวัสดีครับ ผมเซลนพอีซูซุ สำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ ก็จะเป็นรถรุ่นใหม่ของเรานะครับ All New Isuzu 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็จะเป็นรถรุ่นตัวเตี้ยนะครับ 1.9L เกียร์ออโต้สำหรับรุ่นใหม่ปี 2024 นะฮะสำหรับรุ่น L เนี่ยทำเกียร์ออโต้เพิ่มมาแล้ว รุ่นที่แล้วนะครับ 2023 รุ่นนี้จะไม่มีเกียร์ออโต้นะครับก็มีเสียง เรียกร้องจากลูกค้าหลายท่านนะครับ น่าจะทำรุ่น L ที่เป็นเกียร์ออโต้มาบ้าง 2024 ทำออกมาแล้วนะครับ 1.9 L เกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของรถรุ่นใหม่ปี 2024 1.9 L เกียร์ออโต้นะครับ รถแคปเกียร์ออโต้รุ่นเตี้ย เนี่ยทำเสริมเพิ่มขึ้นมาขายแล้วสำหรับเมื่อปีที่แล้วนะครับ รุ่นปี 2023 สำหรับรถรุ่นแคป ที่เป็นเกียร์ออโต้จะมีเฉพาะรุ่น SDA เท่านั้นที่เป็นเกียร์ออโต้ รุ่น LDA จะไม่มีเกียร์ออโต้แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับชื่อของการเรียกรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น L เฉยๆนะฮะจะไม่มี DA ตามหลังแล้ว ทำเสริมขึ้นมาเป็นเกียร์ออโต้ตามคำเรียกร้องของลูกค้า ลักษณะการเปลี่ยนแปลงก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือเปลี่ยนแปลงทางด้านตอนหน้าของตัวรถ ตัวไฟเลี้ยวกับไฟ daylight นะครับ ไฟขับขี่เวลากลางวันก็รวมอยู่ในหลอดตัวเส้นเดียวกันเลย ตัวที่กำลังกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดไฟเลี้ยว ก็จะกลายเป็นสีเหลืองแทนที่จากไฟ daylight จัดได้ว่าไฟตัวนี้ถือว่าสวยงามนะฮะ สวยเลยทีเดียว ราคาค่าตัวของเขานะครับ สีขาวอยู่ที่ 753,000 บาท เช่นเดิมรถรุ่นนี้ก็จะมีจำหน่ายด้วยกันอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 สี สีบรอนซ์เงินกับสีเทาแลมโบเช่นเดิม ก็สีเทาแลมโบกับสีบรอนซ์เงินเนี่ยจะเป็นสีเมทัลลิกราคาจะบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 7,000 บาท การเปลี่ยนแปลงนอกจากไฟหน้าตรงนี้ นี่ตัวกระจังหน้าตัวนี้ ลูกค้าถามกันเข้ามาหลายท่านนะครับ ทางช่องทาง YouTube ตัวนี้ สำหรับเส้นตรงนี้ นี่เส้นที่เป็นเขี้ยวตรงนี้ 2 ชั้นตรงนี้ เป็นสี silver นะครับ หรือว่าสีเงิน ไม่ว่าตัวถังของรถจะเป็นสีอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแคปรถ 4 ประตูรุ่นยกสูงนะฮะ ตั้งแต่รุ่นเกรด L ขึ้นไป ตัวเส้นตัวนี้จะเป็นสีเงินสี silver ทั้งนั้นเลย จะไม่มีสีอื่นไม่ใช่สีโครเมียมนะครับตัวนี้ ตัวถังรถเป็นสีดำเป็นสีเทาแลมโบเส้นตรงนี้ก็จะเป็นสีนี้เลยสี silver ฝากระโปรงมีการดีไซน์ใหม่นะครับปกติตัวนี้ก็จะมี เนี่ยเส้นนูนตรงนี้ซ้ายขวาอย่างเดียว รุ่นปี 2023 นะครับ พอรุ่น 2024 ก็จะเพิ่มมิติตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดูมีมิติดูนูนขึ้นนะครับ ถ้ามองโดยเผินๆนะครับก็จะเหมือนกับว่ารถดูเราดูใหญ่ดูสูงขึ้นมาอีกนิดนึงจากการดีไซน์ตัวฝากระโปรงนี้ใหม่ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นไฟตัดหมอกอย่างเดียวแล้วนะครับสำหรับรุ่นที่มีไฟตัดหมอกเพราะว่าไฟเลี้ยวก็จะย้ายมาอยู่ตัวโคมหลอดเดียวกับตัวไฟ daylight แล้ว แผงรังผึ้งตรงนี้ รุ่นเตี้ยกับรุ่นสูงจะคนละดีไซน์กันนะฮะนี่ช่องตรงนี้แผงรังผึ้งตัวนี้ สำหรับรุ่นยกสูงเนี่ยแผงรังผึ้งตัวช่องตัวนี้จะใหญ่กว่ารุ่นเตี้ย รุ่นเตี้ยก็จะเป็นทีๆหน่อย ส่วนกระจังหน้าของสีกระจังหน้าเนี่ยเหมือนกัน ความเปลี่ยนแปลงทางด้านข้างในส่วนของล้อแม็กจะเป็นล้อขนาดขอบ 16 เหมือนเดิม เหมือนกับรุ่นปี 2023 เลยเพียงแต่ว่าเปลี่ยนลายใหม่นะฮะเป็นทีๆเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีความโค้งของล้อแม็ก เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงแต่ว่าจะเป็นเส้นทีๆเหมือนกันสำหรับรุ่น 2022 23 นะฮะ นี่ 2024 ก็จะมีโค้งๆนิดนึง ส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิม เนี่ยไฟเลี้ยวเสาอากาศเหมือนเดิมเป็นเสาอ่อน ทางด้านหลัง ก็จะเปลี่ยนดีไซน์ของตัวไฟท้ายใหม่ก็ยังเป็นทรงแบบโคมเดิมนะฮะดีไซน์เหมือนเดิมเนี่ย ทางด้านข้างเพียงแต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์ลูกเล่นของไฟท้ายใหม่ก็จะเป็นแถบ3เส้นนี่ ถ้ามองฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว J นะครับ3เส้น ถ้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัว L นะครับ3เส้นเหมือนกัน นี่ แยกกันอิสระเลยไฟเบรกอยู่นี้ นะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวตัวนี้ไฟถอย ตัวนี้เป็นไฟทับทิมนะครับ จัดว่าดูสวยเหมือนเดิมนะฮะสวยกว่าเดิมสำหรับไฟท้าย แล้วก็ทางด้านฝากระโปรงท้ายรุ่น 2023 จะมีเว้าแค่ตรงนี้ ฝากระโปรงท้ายเราเปลี่ยนใหม่ด้วยดีไซน์ใหม่ ก็จะเพิ่มจุดเว้าทางด้านล่างตรงนี้ด้วยนี่นะครับ เนี่ยก็จะออกนูนๆตรงกลาง นี่ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางด้านท้าย ไฟเบรกต่างๆก็ยังเหมือนเดิมนะฮะไฟเบรกดวงที่3ภายใน สำหรับรุ่นนี้ จุดเปลี่ยนแปลงทางด้านพวงมาลัย จะยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงพวงมาลัยเหมือนเดิมนะฮะเป็นพวงมาลัย เป็น PU นะครับ แล้วก็สวิตช์ multifunction มีเหมือนเดิมเหมือนกับรุ่น 2023 มาตรวัดก็เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมกับรุ่น 2023 สำหรับรุ่น L นี่จะเปลี่ยนแปลงตัวหน้าจอ หน้าจอนี้จะทำมาขนาดใหญ่กว่าเดิม รุ่นที่แล้ว 2023 หน้าจอจะเป็นขนาด 7 นิ้ว ตัวนี้จะเพิ่มขนาดหน้าจอเป็น 8 นิ้ว นี่หน้าจอใหญ่ขึ้น นะครับ แล้วก็พร้อมฟังก์ชันลูกเล่นต่างๆ มากมาย ก็ดูสวยงามลูกเล่นเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้ ทำเกียร์ออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่น L รุ่น 2024 ลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะนะครับ ปกติจะมีเฉพาะรุ่น SDA ที่เป็นเกียร์ออโต้ โดยรวมรูปร่างหน้าตาลูกค้าก็บอกว่ามันดูยังดูไม่ลงตัวยังไม่สวยนะครับ ออปชันต่างๆ ยังไม่เยอะ โดยเฉพาะไฟหน้าไฟท้ายรุ่น SDA เนี่ยยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อยากให้ทำรุ่น L เกียร์ออโต้มาบ้างทำมาเรียบร้อย ก็คือภายในก็จะเปลี่ยนง่ายๆ ตัวหน้าจอ 8 นิ้ว เพิ่มเกียร์ออโต้เข้ามาสำหรับรุ่น L ส่วนอื่นๆเหมือนเดิมนะครับ ระบบ safety ก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก ABS เหมือนเดิม มีรีโมทมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่น L แล้วก็ที่สำคัญสังเกตตรงนี้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะมี ระบบดับเครื่องอัตโนมัติมาให้ เส้นตัวนี้ก็จะเพิ่มลวดลายมานิดหน่อยนะครับ ปกติ 2023 จะเป็นเส้นเรียบๆ มีเหมือนกันแต่ว่าเป็นออกเรียบๆ ตัวนี้ก็จะเพิ่มลวดลายมาใหม่ ด้านข้างก็เหมือนเดิมที่พักแขนเป็นผ้าแผงข้างประตูเป็นพลาสติกเหมือนเดิม แล้วก็ ตัวบานแคปก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดได้ 90 องศาขึ้นลงได้สะดวกเลย สำหรับรุ่น Open Cab ของเรา เนี่ยโดยหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นปี 2024 All New Isuzu 2024 เหนือลิมิตพิชิตโลกนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรพูดคุยกันได้เลย พูดคุยสอบถามกันก่อน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีรถรุ่นอื่นอีกทยอยลงมาแล้ว เดี๋ยวผมพยายามรีวิวให้ครบทุกรุ่นทุกสีเลย จะได้ดูความแตกต่างของแต่ละรุ่นแต่ละสี ลองเลือกกันดูนะครับ ชอบรุ่นไหนสีไหน สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม